กำลังใจไม่มีตัวตน แต่มันมีอิทธิพลต่อความสำเร็จกำลังใจเป็นสิ่งที่แปลกนะครับจับต้องไม่ได้ ถึงแม้จะมีธรรมชาติที่เข้าใจยาก แต่การมีอยู่ของมัน เราสามารถจะรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง ยิ่งกว่านั้น มันเปรียบเสมือนลมพัดเบาๆที่คุณมองไม่เห็น คุณสัมผัสได้ ในการเดินทางตลอดชีวิต เรามักจะเผชิญกับความท้าทาย ที่ดูเหมือนว่าผ่านไปไม่ได้ อุปสรรคที่มันดูน่ากลัวเหลือเกิน ในช่วงเวลาเหล่านี้คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว และไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครได้ง่ายมากนักในช่วงเวลาเหล่านั้นเอง หากคุณได้รับกำลังใจจากใครสักคน เชื่อลุงตี่ไหมครับว่า คุณจะรู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป แล้วคุณจะมีพลังในการสู้ต่อไปกำลังใจนั้นไม่ได้มาในรูปแบบที่อาจจะต้องดังและยิ่งใหญ่เสมอ มันไม่ได้เกี่ยวกับการยืนปรบมือ มันคือคำพูดเงียบๆคำพูดง่าย ๆ ที่แสดงความเชื่อจากเพื่อนของคุณ การพยักหน้าที่เห็นด้วยกับคุณจากคนในครอบครัวคุณเอง หรือรอยยิ้มเล็ก ๆ แห่งความภาคภูมิใจจากคนที่คุณรัก การกระทำเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้มันสร้างศรัทธา สร้างกำลังใจลุงตี่ว่ากำลังใจเนี่ยมันเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จ มือที่มองไม่เห็นนำทางเรา เสียงกระซิบในใจเราบอกว่าคุณทำได้ มันจะเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนความทะเยอทะยานของเรา และเป็นแสงสว่างที่นำทางเราไปในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด แต่อย่าลืมนะครับว่าแหล่งกำลังใจที่ทรงพลังที่สุดมันมาจากภายในตัวเราเอง เสียงในตัวเราที่ไม่ยอมแพ้ที่ผลักดันให้เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อร่างกายของเรากรีดร้องให้หยุดมันท้าทายให้เราลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้ม นี่คือรูปแบบของกำลังใจที่ทรงพลังที่สุด ก่อนจากกันไปนะครับ ก็บอกลุงตี่หน่อยครับว่าเราเนี่ยเคยได้รับกำลังใจจากใคร เรากำลังต่อสู้เรื่องอะไร และใครที่เป็นคนยื่นมือช่วยคุณ ลุงตี่อยากให้คุณแสดงความขอบคุณคนคนนั้น คุณจะมีความสุขมากขึ้นแล้วครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO